ท่ายืนด้วยไหล่ นอนหงายราบกับพื้น แขนอยู่ข้างลำตัว มือคว่ำกับพื้น เข่าทั้งสองชิดกันหายใจเข้า พร้อมกับยกขาทั้งสองข้างขึ้นช้าๆ จนตั้งได้ฉากกับพื้นและลำตัว แล้วหายใจออก ในเวลาเดียวกันค่อยๆยกสะโพกและลำตัวส่วนบนขึ้น โดยไม่ใช้กำลังเหวี่ยง ต่อไปยกแขนทั้งสองใช้มือช่วยดันสะโพก ส่วนศอกอยู่กับพื้นยันตัวไว้ แล้วยืดตัวขึ้นจนกระทั่งไหล่กับต้นคอ และหัวส่วนหลังเท่านั้นที่ติดอยู่กับพื้น เท้าทั้งสองข้างชี้ฟ้า ขาชิดกัน พยายามให้ลำตัวทั้งหมดเป็นเส้นตรง ตั้งแต่เท้าลงมาจนถึงไหล่ คางชิดแบบที่เรียกว่าชินล็อก น้ำหนักทั้งหมดของลำตัวอยู่ที่ไหล่ ศอกที่จับสะโพกไว้รับน้ำหนักเพียงเล็กน้อย หย่อนกล้ามเนื้อขาและเท้าทั้งหมด อย่าเกร็งนะคะ หายใจเข้าออกปกติ นิ่งอยู่ในท่านี้ให้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งนาทีนะคะ ท่านี้มีผลกับต่อมไทรอยด์และต่อมเพศโดยตรง เป็นท่าซึ่งรักษาความเป็นหนุ่มสาวให้คงอยู่ตลอดไป และทำให้ระบบประสาทมีชีวิตชีวา และช่วยเสริมระบบหมุนเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่คลอดบุตรจะได้รับประโยชน์มากที่สุดคือ จะทำให้อวัยวะภายในเคลื่อนต่ำ หรืออยู่ผิดที่กลับเข้าที่ตามเดิม ค่อยๆลดตัวลงช้าๆ ผ่อนคลายสักครู่ ทำอีกครั้งนะคะ เริ่มได้ค่ะ นอนหงายกับพื้น แขนข้างลำตัว มือคว่ำกับพื้น เข่าชิดกัน หายใจเข้า ยกขาทั้งสองข้างขึ้นช้าๆ ตั้งได้ฉากกับพื้นและลำตัว แล้วหายใจออก ยกสะโพกและลำตัวส่วนบนขึ้น ต่อไปยกแขนทั้งสอง มือดันสะโพก ศอกอยู่กับพื้นยันตัวไว้ แล้วยืดตัวขึ้น จนไหล่กับต้นคอและหัวส่วนหลังติดอยู่กับพื้น เท้าทั้งสองข้างชี้ฟ้า ขาชิด ลำตัวทั้งหมดเป็นเส้นตรง ตั้งแต่เท้าลงมาจนถึงไหล่ คางชิด น้ำหนักลงลำตัวอยู่ที่ไหล่ ศอกรับน้ำหนักเพียงเล็กน้อย หย่อนกล้ามเนื้อขาและเท้าทั้งหมด อย่าเกร็งนะคะ หายใจเข้าออกปกติ นิ่งไว้ค่ะ ค้างไว้เท่าที่จะทำได้นะคะ